สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ test ไมค์นะครับ วันนี้ผมมากับเกม Storybook Brawl ใน Steam นะครับ ผมเล่นฟรีด้วย ถ้าใครสนใจก็ตามมาเล่นด้วยกันได้เผื่อจะได้เจอกันนะครับ วันนี้ผมมาเล่นให้ดูก่อน ครับ ผมจะได้รู้ระบบเป็นยังไง เดี๋ยวลองกดซ้อมเลยนะครับ อันนี้ test เสียงไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าใคร รู้สึกว่าเสียงมันเป็นยังไงก็บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยกดเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกตัวละครเลยนะครับ4ตัว เลือกตัวไหนก็ได้ แต่ว่าเราต้องซื้อก่อนนะ เราถึงจะเล่นได้นะครับ ยกเว้นว่าเขาจะให้มาเป็น2ตัวแรก ปกติมันจะล็อกนะ แต่ว่าอันนี้ผมซื้อไปบ้างแล้ว ก็แต่ละตัวมีความสามารถของเขาเองนะครับ ระหว่างที่เล่นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่าตัวไหนทำอะไรได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเลือกตัวเดียวก่อน ผมเอาตัวนี้นะครับ Hot Dragon นะครับ ทุกครั้งที่คุณได้สมบัติ คุณจะได้สมบัติ level up ขึ้นไปอีก1เลเวลนะครับ ค่อนข้างดีทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมบัติคืออะไรนะครับ เริ่มมาเนี่ยก็มีทองให้2ครับ เราก็ซื้อได้ตัวเดียวนี่แหละ เราต้องเลือกเอาสักตัวนะครับ ผมเอาตัวนี้แล้วกัน แต่ละตัวเนี่ย ถ้าตัวไหนมีคุณสมบัติอะไรเนี่ย มันก็จะเขียนไว้ข้างล่างนี่แหละครับ อย่างอันนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าถ้าฆ่าได้ หมายถึงว่าถ้าเราโจมตีแล้วศัตรูตายนะครับ ฝั่งตรงข้าม เราจะเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นที่มีเลเวลสูงกว่า ตัวละครฮีโร่ของเรานะครับ นี่คือเลเวลฮีโร่ของเรา2 ถ้าตอนนี้ฆ่าได้ turn นี้ก็จะได้เป็นเลเวล3นะครับ แต่ stat มันน้อยมากคือ1กับ1 เดี๋ยวลองไปดูว่าจะฟลุกได้ไหมนะครับ เฮ้ย เอ้า โดนตีก่อน ถ้าได้ตีก่อนก็ได้ตัวแล้วนะครับ อันนี้มันดวงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถแต่อย่างใด เรามาดู turn ที่2 turn ที่2เราได้ทองเพิ่มอีก1มีหนูตัวนี้เนี่ย ถ้ารวมกันปกติเอาตัวละครมารวมกันได้3ตัวเนี่ย มันก็จะให้สมบัติเลเวลตัวละครนะครับ แต่หนูตัวนี้พิเศษนะครับ มันให้เลเวล4นะครับ น่าสนใจมาก เพราะว่าเราเป็น มังกรที่เกี่ยวข้องกับสมบัติอยู่แล้วนะ อันนี้คือใน shop เนี่ยจะมีตัวละคร3ตัวใช่ไหม อันนี้จะเป็นเวทมนต์นะครับ ทางขวา อันนี้เขาบอกว่าถ้าใช้เนี่ยจะเลือกสุ่มตัวละคร ใน shop มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้บวก1บวก1มันนะครับ ผมอยากได้ ไม่เอาตรงกลาง เฮ้ย โอ้ เกลือ ขออะไรมักจะไม่ค่อยได้ถ้าผมยังไม่ได้ ผมอยากซื้อตาต่อไปผมก็ล็อกนะครับ ล็อกปุ่มนี้ อ้าว ไป โอ้ยเจอไข่ 77นะครับ โอ้โหเรียบร้อยอย่างกับชนกำแพง แต่ว่าไข่เนี่ย77ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าตายแล้วตายเลยนะครับไม่มีเกิดใหม่นะครับผมโหดมาก ผมอยากให้คนนี้เขาสเลได้ผมก็จะเอาคนนี้ซึ่ง ตัวละครนี้เป็นตัวละคร support ใช้ให้พลังโจมตี3นะครับ ลองมาใส่ดูต้องอยู่แถวหลังนะครับ ถ้าอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยไม่ได้แล้วนะครับต้องอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่าจะเป็น6 7อันนี้เขาให้เลือดอันนี้ให้พลังโจมตี ยังผมยังไม่ได้ซื้อหนูอยู่ดีนะครับล็อกไว้ก่อน ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายนะครับออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ <laughs> เล่นเบื่อๆฆ่าเวลาครับผม ไม่ค่อยอยาก เล่นเกมที่แบบโอ้ หนู2ตัวเอามา แล้วก็ไล่ perfect เล่นเกมยาวๆแล้วมันต้องมานั่งเล่นนานๆนะครับก็จะ กลับมาเหนื่อยๆก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นงี้แหละเบาสมองดีครับ ก็จะมีตัวละครเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันไปแล้วกันว่าตัวไหนมันทำอะไรนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่มาหมดทำไมโหดจัง แต้มเขาเยอะกว่าเราฮะ stat เขาเยอะกว่าเราเยอะเลยครับ ว้าโดนไป6เอานี้แล้วกันนะครับ ฮึบ โอ้ โอเคโอเคเลย ตัวนี้คืออะไร ลานสล็อตนะครับก็ทุกครั้งที่ฆ่าได้ก็จะได้บวก2บวก2นะครับ stat ถึง25เมื่อไหร่นะครับอันใดอันหนึ่งก็จะอัปเกรดตัวเองทันทีนะครับ ไม่ต้องผสมเลยนะ ทำ quest ให้เสร็จก็พอครับ เป็นอีก mechanic หนึ่งนะครับถ้ามีตัวเลขอยู่บนขวาเงี้ยอันนี้ก็คือไล่เวท4ครั้งเขาก็จะอัปเกรดตัวเองเลย ได้สมบัติด้วยแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะครับ ไม่ทันแล้วผม ขอหนูหน่อยโอ้ยเหมือนขอได้เลยเว้ย สวย โอ้ได้ต้นเกมนี่ถือว่าดีเราเลเวล3เองนะครับเนี่ยแต่เราได้สมบัติเอ้ยได้มอนเลเวล5มาแล้วครับ สงสัยจะหมดก่อนได้ทีเดียว ถือว่าแจมอยู่ครับแจมอยู่อ้าวมาดูสมบัติกัน เราน่าจะได้สมบัติเลเวล5ปึ๊บ โอ้ ซื้อเผื่ออนาคต อันนี้แล้วกันครับ Tree of Life ก็ ถ้ามีตัวละครเราตายอีกคนนึงก็จะได้ heal แบบ full heal เลยนะครับเต็มเลย อุ้ยไข่ทั้ง2ใบเก็บไว้ก่อน สเลสวย โอ้ไม่ได้เข้าตีเราก่อนนะครับก็เลยไม่ได้สเล อันนี้ผมไม่ใช้หนูแล้วผมก็จะเปลี่ยนเขาเป็นเลเวลถัดไปนะครับ ด้วย spell นี้นะครับที่เราเคยใช้ไปแล้วเมื่อกี้อ้าว ฟึบ โอ้ยสวยงามมากตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้คือถ้าเกิดว่าตัวละครเรา slay นะครับมันจะได้บวก2พลังโจมตี ซึ่งเรามี slay อยู่แล้วคือคนนี้ครับตัว main เราทั้งคู่เลยโอ้โห perfect มาก เอา support กูดมาให้เขาดีไหมนะ แต่ก็ไม่มีที่แล้วอะ ไปก่อนแล้วกัน อันนี้มาเลย ไว้นี้ เดี๋ยวเรียงก่อนนะฮะอันนี้โอเค อันนี้คือถ้าตายปุ๊บ trigger ก็คือทำให้เกิด slay หนึ่งครั้งได้เลยนะครับโดยที่ ก็จะเข้าคนนี้แหละเพราะเขาเป็นคนเดียวที่มี slay นะครับ อ๋อค่อนข้างดีนะเนี่ยถึงจะเป็นเกมฝึกก็เหอะ ฆ่าไป ยิง สวยงาม เมื่อกี้เหมือนจะได้เงินด้วยเจ้าหมูตัวเมื่อกี้ถ้าตายจะให้เงิน ฝั่งเรานะครับแต่ว่าถ้ามันรอดไปได้จะให้เงินฝั่งเขาครับ จะยิบใกล้แล้วครับใกล้แล้วจะอัปเกรดแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ combo ดีไหมนะน่าจะดีนะผมว่าอ่ะ combo ยังไงใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะ เราอยากได้ Attack มาอย่างนี้เอานี่ออกนะครับเอานี่ไว้ข้างหลังแล้วก็ คุณ Copycat เนี่ยก็จะเวลาเขาโจมตีเนี่ยเขาก็จะ trigger skill Last Breath ก็คือถ้าตายปุ๊บก็จะ trigger slay อ่ะนี่ trigger นี่ trigger นี่นะครับนี่เป็น step แบบนี้ โอ้โหรายละเอียดเยอะทีเดียว ไข่เรายังไม่มาเลยนะไข่ อันนี้ก็ถ้าตายก็ให้ stat เพื่อนด้วยซึ่งผมอยากได้มาก เอาไงดีวะ เอาไงดีว่า เอาไว้ก่อนเอามาไว้ก่อน ไล่ นี่ครับโจมตีแล้วได้ครับ1 slay ครับ น่าจะได้แล้วล่ะตานี้ผมว่า จะ25แล้ว เรียบร้อย ได้อีกทีฮิวด้วยตายปุ๊บฮิวเพื่อนด้วยสุดยอด ฮีลครับฮีลเต็มเลยครับโอ้ เพื่ออนาคตจริงๆ โอ้โห สวยงาม สมบัติของเรา ไล่เวท2ครั้ง อันนี้แล้วกัน ทุกครั้งที่ตัวละครสูงสุดของเราตายนะครับ ก็จะเรียกเขากลับมาใหม่ ค่อนข้างดีเดี๋ยวไข่มาแล้ว ฮึบเราก็เลือก Easter egg นี่เป็นสมบัติของไข่เท่านั้นนะครับ ก็คือทุกตัวละครที่อัปเกรดของเราก็จะบวก3บวก3เลยนะ แล้วก็ถ้ารอดชีวิตมาได้เนี่ยก็จะบวก1ด้วย นะครับ ได้รับบวก1บวก1ไปเลยถาวร โอ้โห หยุดไม่อยู่แล้วเรา และนี่คือคู่ต่อสู้ของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ ลืมบอก นี่ เปลี่ยนคนนี้เป็นคนนั้น นี่ เพราะว่าอันนี้บวก5นะครับเมื่อกี้บวก3พลังโจมตี นี่คนนี้ยังทำ quest ไม่เสร็จเลย เปลี่ยนออกเลยแล้วมั้งเนี่ย ไข่นี่ก็ยังแตกแล้วแตกเลยอยู่ดีนะครับ ระวังการใช้งานดีๆ ไล่เวทให้เขาหน่อย อ่ะ หมดแล้ว เอานี่ไปนี่ดีกว่า นี่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ไป ได้ตีก่อนก็ได้สเล สวยงาม ให้ค่าสถานะให้ตัวหลังนะครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับลานสล็อตของเรา ไหนที่แถวหลังเราก็ได้สแตทด้วยนะครับ แหม พอมันลงตัวแล้วมันก็จะสนุกนะครับ ตาไหนไม่ได้เนี่ยก็จะหัวร้อนอยู่พอสมควร นี่เราขายนะครับ เราไม่ได้ใช้เราขายทิ้งไป ลายเวทเฮ้ย อันนี้เราคงไม่เอาแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นสมบัติเลเวล3เองนะครับ เราได้อะไร เราได้บวก3ทองถ้าชนะตาหน้านะครับ เอา อันนี้คือได้แล้วได้ทองเพิ่มเลย1เฉยๆเลยนะครับฟรีๆแล้วเรามาหาตัวละครที่ขาดกันดีกว่า อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะปรับใหม่นิดนึงนะครับ หาใครมาแทนช่องนี้ให้ได้ คุณมังกรก็ได้อะ มังกรนี้จะโจมตีก่อน ไม่ว่าจะใครจะยังไงนะฮะเขาจะตีก่อนคนแรกเสมอครับ โอเค ได้ ถ้ามังกรอยากมาก็จะมานะฮะ นี่ไปแล้วครับตีแถวหลังด้วย แล้วผมอ๋อผม <laughs> เอา support ไว้ข้างหน้าเฉยเลยลืมดู แต่การที่สองคนนี้อยู่ข้างหลังเวลาที่คนนี้โจมตีเขาจะ trigger ability สองคนนี้ทันทีนะครับ เนี่ยเราก็สเลกันโอ้โหยาวๆเลยครับ คนนี้จะน่ากลัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าฆ่าใครได้เนี่ยเขาจะได้ก๊อปปี้ไป นั่นไง ได้ไปแล้วหนึ่งตัว แล้วถ้าเป็นตัวโหดๆเนี่ยเหนื่อยเลยครับ โอเค ดูดีอยู่ครับตานี้ดูดีครับ ผมจัดการกินเลยแล้วกันงำ ได้เลือดด้วยได้ EXP ด้วยนะครับ ไม่มี ไม่มา อะ โอ้ขายไข่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราอัปเกรดครับแล้วเราใช้ True Love Kiss เปลี่ยนเป็นเลเวล6เลยแล้วกันครับนี่ อันนี้แล้วกัน ตาหน้าจะเปลี่ยนเป็นสวัสดิ์เลเวล7เลเวล7เนี่ยไม่มีตัวละครเลเวล7นะครับจะมีแค่เฉพาะ ต้องเป็นวิธีพิเศษอะที่จะได้มานะครับ คือตัวละครเรามีแค่เลเวล6ไงแต่ว่าด้วยความที่ Hot Dragon เนี่ยถ้าเกิดผสมมอนเลเวล6จะได้เลเวล7ถูกไหมเพราะมันได้1ขั้นขึ้นไปนะครับ เอานี่มาแทนไข่แล้วกัน ไข่ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็ล็อกไว้นะครับตาหน้าค่อยมาใช้ สเลเข้าไปสเลเข้าไปอีก ดีครับจะได้เอาให้เพื่อนๆดูสมบัติเลเวล7ด้วยนะครับ นานๆทีผมก็จะได้เหมือนกันแล้วครับ เรียบร้อย แม่กินขาดจริงครับ มาแล้วเป็น ทองไม่อั้นนะครับ ตาหน้าเราจะมีทองไม่จำกัดแล้วไม่ใช่ไม่จำกัดหรอกมันใช้ไม่หมดนะครับเวลามันหมดก่อน แต่ว่า อ๋อมันเป็นโหมดซ้อมไงมันก็ไม่ต้องรีบไงเพราะเรากดเอง โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยน คนนี้เป็นเลเวล6ก่อนเฮ้ย สวย สวยเปล่าวะสวยละสวยมั้ง <laughs> มีกู๊ดอยู่2คน เอาไปก่อนนะครับ ทำอะไรได้กู๊ดบอยก็คือเวลาเขาตายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ค่าสถานะตัวเองกับ ตัวละครกู๊ดนะครับก็คือที่เป็นคนดีทุกตัวคือมีนี่กับนี่แค่นั้นเองที่เหลือก็ bad หมดนะครับ evil หมด หาทางเปลี่ยน โอ้ เอาคนเนี้ยไม่ได้ละคนนี้ผิดตำแหน่งมาก อันนี้ อย่างนี้ โอเค โอเค ตาหน้าเราจะมีเงินเป็นพันเลยครับ อ้าวโดนอะไรเนี่ย อ้าว มัน โอ้โหเหลือหนึ่งเลยครับพลังโจมตี ยิงเข้าไปโอ้โหเบาหวิว แต่ไม่น่าจะมีปัญหาครับลานสล็อตเราแครี่มากตอนนี้ แถมตายยังเกินใหม่ด้วยนะเพราะมีสมบัตินี่อยู่ ไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะครับ ดูชิวๆกันไปแล้วกันนะครับ เหมาะกับเป็นการสอนเล่นมาก นี่เป็นไงโอ้โห 1,012 ผมว่าเราอยู่ตรงนี้กันดียาวๆยาวๆเลยแหละผมบอกเลย <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่เล่นกับคนอื่นมันจะมีเวลาหยุดบังคับนะครับฉะนั้นต้องระวังให้ดี แล้วก็ดูตัวละครไปได้เรื่อยเปื่อยเลยครับทีนี้ โอ้เพียบ เอามาขายละมังกรไม่ต้องละเจอกัน อยากไล่เวทใช่ไหมดูมีเวท เวทห่วยมาก ไม่เอาแล้วกันนะครับ อยู่ได้ทั้งวันนะครับงานนี้ เอามาก่อนก็ได้เงินเหลือ คือจะเล่นสายไหนใหม่จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้แล้วเนี่ยจริงๆ ครบ เอา นี่ละกัน โอเคครับเอาเฮอร์คิวลิสมาย้ายเข้าไปอยู่ฝั่งนี้ quest เหมือนกันนะฮะทำ damage ได้100ถึงจะอัปเกรดแต่นี่มันอัปเกรดอยู่แล้วไงแต่อัปเกรดอยู่แล้วก็อัปเกรดได้ครับมันแค่ตีๆกันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมลองผสมเลเวล6แล้ว ให้ดูสมบัติเลเวล7ดีกว่า อ้าวเมื่อกี้ก็เลยไปละตัวหนึ่ง มา หาส่องสมบัติเลเวล7ดีกว่าครับนานๆจะได้เจอทีหนึ่งนะครับ <laughs> ที่เต็มเลยทีนี้ สบายสบาย อันนี้เปลี่ยนฮีโร่นะครับอันนี้ spell เปลี่ยนฮีโร่ ชิลเลย โอ้เลเวล6 2ตัว จะได้สักตัวไหมล่ะเนี่ย ที่ไม่พอที่เต็ม ยอมขายยอมขาย มาทีเถอะมังกรผมหาแต่มังกรแล้วครับทั้งนั้น นะพอไม่ซื้อก็มา มาเป็นคู่เอาไปก่อนให้ได้คู่ก่อน นั่นไง <laughs> ไม่เป็นไรฮะเงินเยอะครับหมดไป100แล้วเนี่ย แล้วจะโชว์มาแล้วมาดูสมบัติเลเวล7กันครับ นี่ round table อันนี้คือ พอเริ่มต้นเกมปุ๊บมันจะปรับทั้งเลือดแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ให้เป็นค่าสูงสุดเลยครับก็คือค่าไหนสูงกว่าเปลี่ยนเป็นค่านั้นทั้งคู่ทันที เอามาแล้วกันนะครับโกงมากๆครับสำหรับยิ่งเล่นสายต้นไม้ด้วยนะครับโกงมากๆเลยครับ อย่างอันนี้จะไม่ค่อยเห็นผลอันนี้อย่างของคนเนี้ยเป็น49 13ใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็น49 49นะครับ สุดๆแล้วครับณจุดนี้ครับ เราเล่นต้นไม้ก็ได้นะครับเนี่ยจริง ได้ผมเอาให้ดูผมขายทุกอย่างก่อน เรายังมีเวลากันอีกเยอะครับ นี่ก็ต้นไม้นะจริงเอามาก็ได้ เพิ่งขายเพิ่งเปลี่ยนไปใช่ไหมเอามาเหอะ แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ นี่คนนี้ก็ มีประโยชน์มากครับทุกครั้งที่ทุกคนอื่นได้บัฟตัวเองก็จะได้ด้วยนะครับ อ้าวมาแล้วอีกหนึ่งสมบัติเลเวล7มา อ่ะ อันนี้คือ อันแรกก่อนอันแรกคือถ้าแถวหน้าตายครับ summon มาอีกครั้งหนึ่งคือเรียกมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่เป็นแค่1-1นะครับของตัวละครตัวนั้นนะครับ อันนี้ตรงตัวครับอันนี้บวกพลังโจมตี101ตัวหน้าสุดนะครับ อันนี้คือบวก5บวก5ทุกคนแล้วก็ใครที่ชนะเกมนี้ไปจะได้คะแนนเพิ่มได้แต้มไปซื้อ ของเพิ่มนะครับซึ่งเอาอันนี้แล้วกัน ไปแล้ว ล้นแหละสมบัติ ก็น่าจะล้นนะเพราะว่า เพียบ นะครับ จะซื้ออะไรก็ได้ ตามใจฉันเลย กลายเป็นเกมยาวเลยเนี่ย โอ้ช้อปปิ้งกันมันเลยนะครับได้แล้ว ไม่เอาแล้ว ผมว่าเราคงไม่ต้องใช้ฟีนิกซ์ เอ้ย ดูผิดปะเมื่อกี้เหมือนบวก15 15ใช่ดูผิดไม่เอาแล้วกันนะครับ ข้ามกันได้ง่ายๆอย่างนั้นเลยทีเดียวเอามาอีกตัวแล้วกัน มาอีกตัวให้ก็เอา ไม่ใช่ดูผิด อ่ะ ผมจะเอาสมบัติเลเวล7ได้แล้ว อะไรอีก อันนี้คือถ้าเลือกไล่เวทใส่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งก็จะได้ทุกตัวเลยนะครับ ถือว่าโหดมากสำหรับสายไล่เวทนะครับ ส่วน Excalibur นี่ก็คืออัปเกรดตัวละครทุกตัวเลยคุณไม่ต้องหาแล้ว มันอัปเกรดให้อัตโนมัติเลยนะครับ เอามาแทนนี่แล้วกัน คือถ้าผมเลือกอัปเกรดล่างมันก็จะไล่อัปเกรดให้ทุกคนเลยนะครับ โหดจริงๆน่าจะมีประมาณนี้ ให้ดูพอคร่าวๆเดี๋ยวจะนานเกินนะครับนี่เราก็อยู่กันมานานโอ้ต้นไม้ ลืม โอ้ต้นไม้อีกแล้วลืมอีกแล้วตาลายแล้วครับพอเงินเยอะปุ๊บตาลายแล้วครับ ผมจะหาแต่เลเวล6นะฮะ โอ้โห200โกต่อมา เอ้า มา ขาย เอาให้ครบแค่นี้แหละผมว่าเราชนะขาดกระจายแล้วครับผม นั่นก็ต้นไม้นั่นแหละ มาให้ครบมา ตอนนี้เป็นเรื่องของ การหาให้เจอแล้วนะฮะ มาเข้ามาหลายทีแล้วครับ สอง ไม่น่าเชื่อนะแต่เราต้องขาย คนที่เป็นตัวแครี่เรามา ต้นไม้อยู่ไหน ไม่ได้มาง่ายๆเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาจริงๆ มาแล้ว ได้อะไรอีก เริ่มซ้ำๆแล้วเห็นไหมก็ไม่เอาแล้วนะครับคาบสมบัติเลเวล 7อ่ะ <laughs> เอามาให้ครบ จะได้จบนะฮะ มาเถอะ ถ้ากดข้ามนี่มีสะดุ้งอ่ะ กว่าจะหาเจออีกทีนะครับ มันมีหลายแนวมากให้เล่นนะครับก็ แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้ไปทางไหนนะครับ ฉะนั้น เป็นเกมที่ค่อนข้างหลากหลายทีเดียวครับ นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมหาตัวครบแล้วผมจะอธิบายทีเหมือนจะครบแล้วล่ะ นะมันของเดิมแล้วมันมีอยู่แค่นี้แหละครับสมบัติเลเวล 7อ่ะผมไม่เอาละผมพอละ ก็ อันนี้นะครับตัวละครตัว2ตัวนี้เนี่ยคือตัวเดียวกันนะแต่ว่า พอเริ่มเกมปุ๊บเขาจะให้เลือด เป็นพลังโจมตีแก่ต้นไม้ทุกตัวนะครับ อัปเกรดปุ๊บได้2เท่า อันนี้ให้2เท่าอันนี้ให้2เท่าให้2เท่ากับทุกตัวนะครับ แล้วพอพลังโจมตีเยอะมากใช่ไหม สมบัตินี้ก็จะแปลงพลังโจมตีนั่นแหละเป็นทั้งเลือดและพลังโจมตีทั้งคู่นะครับ แล้วทุกค่าทั้งหมดที่ได้เนี่ยคนนี้ก็จะได้เป็น2เท่าด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะโหฬารบาตไทยขนาดไหน เอาไปดูตัวเลขกันครับ บึมบัมบึมบัมบึมบัม จะเสกอะไรก็เสกไปเถอะ 2,927 นะครับ โอ้โห มันขาดขนาดไหน ผมว่ามันจบตานี้แหละครับ เรียบร้อยฮะลบ27โอ้โห <laughs> โอเคก็เป็นเกมสอนเล่นที่ดีมากนะครับเพราะว่านี่คือความสนุกของเกมนี้ด้วยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะเล่นเรื่อยๆแล้วผมจะลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับเป็นแบบฆ่าเวลา เล่นขำๆนะครับมีอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ผม Zkissik ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับดีใจที่ได้กลับมานะครับสวัสดีครับ